ขนมปังแข็งแค่ชิ้นเด่นนีมือเด็กไร้บ่อแต่ทำให้ตึกพันล้าสั่น คืนนี้ ความลับที่ถูกฝังกำลังจะหลุด กลางเมือง เธอไม่ได้ร้อง ไม่ได้ขอ แต่สิ่งที่เธอถือ อันตรายกว่าที่คิด ถ้าคุณคิดว่า คนตัวเล็ก เปลี่ยนโลกไม่สระไม้มาลาย อย่ากระพริบตา เพราะนาทีต่อไป ชื่อหนึ่งจะหาย อีกชื่อจะพัง และความจริง จะทำให้คุณ ฟังจนจบ ค่ำฝนซึม กลิ่นข้าวเหล็กจากสะพาน เท้าเปล่าบนคอนกรีตเย็น ท้องร้องเบา มือเล็กกอดขนมปังแข็ง เศษแป้งติดนิ้ว เสียงรถหรูไหลผ่าน ไฟนีออนสั่น เธอคือเด็กไร้บ้อ ชื่อหายไปกับลม สายตาจับโลโก้สูง ตึกแก้วเย็นชา ยามหน้าประตู หน้าแข็ง คำสั่งสั้น ห้ามเข้า ขนมปังหล่น แตก เสียงแห้ง ใจหวิว กล้องหมุน ไฟแดงกระพริบ บันทึกทุกหมู่ ทุกกลิ่นเหงื่อ มือผู้บริ สั่น รองเท้าหนังหยุด ภาพสะท้อนแตก เอกสารลับ ตราบริษัทยักษ์ ปักกับถุงขนม หมึกซึม เสียงซุบซิบ ฝูงชนแน่น จอใหญ่เปิด ตัวเลขดิ่ง หุ้นร่วง สัญญาขาด สายโทรศัพท์ร้อน เหงื่อเค็ม เด็กหญิงเงยหน้า แสงจ้าแทงตา ขนมปังอีกชิ้น ซ่อนอะไร ลิฟต์หยุด ประตูอา ลมหายใจค้าง ความจริงกำลังหลุด มือเล็กยื่น คราบแป้งแตะโล เสียงแตกหัก ก่อนที่ชื่อจริงจะถูกเอ่อ ยามถอย ฝีเท้าหนัก เหล็กกระทบพื้น ก้อง ชื่อหลุดจากปาก เสียงใครบางคน สั่น กล้องซูม เอกสารฉีก กระดาษบิน กลิ่นหมึกสด แสบจมูก ขนมปังแตกอี เศษร่วง ปะกับตรายักยาย ตรง ฝูงชนเงียบ ลมหายใจเดียว อากาศหนา อึดอัด มือผู้บริ คว้าอากาศ ตาเบิก ความจำหล่น คืนเก่า โกดังมืด แรงงานเด็ก เสียงร้อง ไฟแฟลชวาบ ความจริงโผล่ ข้อมูลซ้อน ตัวเลขตรง สเฟอรอน เสียงเตือนถี่ จอแดง ชื่อบริษัทกระพริบ เด็กหญิงก้าวฝ่าแสง เท้าเปื้อนโคลน ไม่หยุด ประตูเหล็กปิด ทางนี้หาย สัญญาณตัด เงียบ หุ้นดิ่งอีก เสี้ยววิ โลกออนไลน์ลุก คำค้นพุ่ง ขนมปังชิ้นเด่นนี เชื่อมอดีต ลายมือคุณ หลักฐานสด น้ำตาเค็ม ไหลบนฝุ่น กลิ่นฝนแรง คืนซ้ำ ผู้คนเริ่มรู้ เสียงซุบหนา ชื่อจริงดัง กลางเมือง เด็กหญิงยืน กลางวง เงาตึกคลุม หัวใจเต้น ลมพัดแรง ป้ายหลุด โลโก้แตก เสียงโลหะ ความลับสุดกำลังถู จากมือเล็ก สู่โลก ดวงตาเธอ ไม่ไหว แต่ยังยืน ก่อนที่อีกชื่อจะถูกเปิด เสียงหาย เมืองทั้งเมือง หยุดฟัง ชื่อที่สอง ค้างคา หลุดจากป่า เหมือนคมมีด ฝูงชนถอย ช่องว่างเปิด อากาศเย็น แสบผิว กลิ่นฝุ่นเก่า ผสมหมึก ความจำย้อน เจ็บ จอรอง สว่างวาบ ไฟเขียวแดง ซ่อน บัญชีเงา ตัวเลขแปลไหลย้อน ไม่ควรมี ผู้ถือหุ้น หน้าซีด มือกำ เส้นเลือดโป่ง เสียงเตือน ดังถี่ เซิร์ฟเวอร์สั่น ร้อน เด็กหญิงก้ม เก็บเศษ ขนมปังชำ อุ่น ลายมือเด็ก ตรงกัน กับเอกสาร เก่า คืนฝน โกดังชื้น สัญญาณวง น้ำตา คนหนึ่งทรุด เข่ากระแทก เสียงทื่อ ดัง ข่าวด่วน แทรกคลื่น คำถามพุ่ง ทั่ว ป้ายราก ร่วง ตัวอักษรแตก ปลิว ลิฟต์ค้าง ชั้นสูง ผู้บริหารติด เหงื่อหยด บนกระจก ภาพบิด จริง เด็กหญิงเงย มองไฟ แสบตา ไม่ถอย คำสาบาน ถูกขุด เสียงเก่า คืน โทรศัพท์ดับ สายขาด หน้าจอมืด ว่าง ฝูงชนแน่น อึดอัด หัวใจพร้อม แตก ชื่อที่สามกำลังจะถูกเอ่ย กลางเสียงหาย ชื่อสุดท้า ดังชัด ไม่ต้องตะโกน เงียบ ทั้งลาน ทั้งจอ เอกสารตก แผ่นสุดท้า ตราแดง ฉัด มือผู้บริ คลาย แรงหาย สุด ไซเรนไกล ใกล้ ใกล้ ฝนหยุด กลิ่นดินอุ่น ลมหายใจเมือง กลับ เด็กหญิงยื่น ขนมปัง ชิ้นเดนนี คืน ไม่ขอ ไม่โกรธ แค่วาง เบา ฝูงชนเปิด ทาง สายตาอ่อน ลง ตึกแก้ว ไฟดับ โลโก้หาย มืด เช้าใหม่ แสงบาง แตะคอนกรีต อุ่น เด็กหญิงก้าว ไป ชื่อเธอ ยังเล็ก แต่ความจริง ใหญ่ พอ เปลี่ยนโลก